เอามา ข้างนะ
มุกสาบานอะไรไว้หรือเปล่า
ทำอะไรอ่ะ
มุกทำอะไรเห
เอา work เอา work
ไม่ใช่ทำเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
มือนกายภาพบำบัดยังไงไม่รู้อ่ะ
เคสขัดย่อ
อ่ะ เออไอ้มุกมึงก็ถอดอะไรมาเนี่ยดูดิ
มันสอดสายนี่มาด้วย
เออ
อุ้ยถ้าจัดมาเป็นระเบียบก็ไม่ใช่มุกแล้ว
โอ้โห
มุกเอานี่มาหน่อยชาร์จแบตมันรวบมาทั้งหมดเลยเผลอๆดี
ไม่แทนที่มันจะถอดเอาแต่ตรงนี้มามันไปถอดเอาตรงหัวปลั๊กมา
ใช่ไงดีมันไม่เอาตุกหัวชาร์จมาด้วยไง
ไม่ดีไม่เอาปลั๊กมาด้วย
ไม่มีหัวชาร์จเพราะว่าเสียบกับไอ้นี่เลย
ปลั๊ก
ปลั๊กเลย
ไม่งั้นเอาปลั๊กพ่วงมาด้วยแล้ว
โอ้ดีนะมันไม่หยิบปลั๊กพ่วงมา ตอนแรกพี่เจน
อันนี้ถือว่าปกติ
เหรอ อะ ชาเขียวไหมล่ะชาเขียวอะ เมื่อคืนก็นอนตี 3ถ้าวันนี้ไม่กินก็ไม่ได้นอนอีกอะเอ้ยก็
ก็นอนกลาง
นอนต้องนอนกลางวันอีก
วัน แต่นอนกลางวันดีกว่านะเธอถ้าเราจะนอนตี 3
เออ นอนกลางวันคนนี้มาคุยงานอีก
ฉันก็กินชาแล้ววันฉันก็นอนไม่หลับ
ชาอะไรเธอกิน เธอกินชาเขียวเข้มมากเลยนะ มัทฉะ
ว่าแล้วทำไมนอนไม่หลับ
มาจ้ะใครรอคุณพี่ได้มาไม่เยอะนะเหลืออุ้ย10 กว่าลูกเองเหรอ
อืม
รีวิวให้สักหน่อยนะสำหรับคนรอ อุ้ยไหนอะมาแชลอะ เสียบปลั๊กยัง
จนไม่กล้าห้อยเลยนะเนี่ย
ลงสดสดใหม่ๆอุ้ยลูกค้า GG มาสิใครสีชมพูบ้างจ๋า เดี๋ยวบัญชีเข้ามารับเอกสารได้เลยเนาะ เสร็จแล้วฮะ ปลายห้อย โอ้ยค่า Facebook ยังไม่ได้ปริ้นเลยอ่ะเขาจะเข้ามาแล้ว
โอ้ยลูกไม้จ้ะ
อ่ะแพทคุยกับมุกไปก่อนเขาออกมาแล้วเนี่ย ฉันจะปริ้น
ใครรอป้ายซิมบ้าของมาแล้วนะคะ รอบนี้มาไม่เยอะซะด้วย จัดได้เลย ราคาเดิม 1,800 บาทพอเอาแบบเบาๆปะลูกค้า
สะอาดนะ
งานเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมจ้ะ ล็อตใหม่จ้ะ
ดูคอมเมนต์อ่ะ
<laughs>
พี่เซน
ใครจะรับจัดเลย ใครที่รอของนะคะ ลูกค้ารอนานนะรอบที่แล้วไม่มีของแบบ ขาดไปพักนึงเลย วิกตอเรียค่ะตัวนี้ ใครชอบป้ายนี้นะคะ
มาเร็วมากเลยนะเมื่อกี้พูดถึงนู่น ตอนนี้ปิด
ฝนก็จะตกแล้วพี่เอ้ยมืดแล้วเนี่ย
พี่เจนบอกว่าทันไง
เออทัน
หนูก็รีบมารีวิวให้นะคะกลัวไม่ทันฝน
ทันที่ว่านี่คืออะไร
เอาจริงๆเดี๋ยวคอยดู
ใครรับกระสอบรีวิวจัดเลย พิมพ์ได้เลยจ้า ใครรอกระสอบ ป้ายนี้อยู่นะคะ ขอคุยกับใครก่อน
อ๋อเขาคุยแล้ว
ใครชอบงานสไตล์ของป้ายซิมบ้านะคะ
นี่ลีนินปะเนี่ย อุ้ยเราไม่ชอบฟ้าแบบเนี้ย
ตกใจนึกว่าตัวนั้น
ไม่ใช่มันมีเส้นไงเธอ
<laughs> ว้าวได้ยินกันไหมคะพี่ๆเอาเร็วๆเลยใครรับรีวิว
อันนี้เหมือนผ้าลีนินเลยอะ
บอกเลยนะคะ ของรอนานมากแล้วก็มาไม่เยอะด้วยสำหรับป้ายนี้ ใครที่ติดป้ายนี้อยู่นะคะรีบสั่งเลย เนื่องด้วยเสื้อสาวอวบเรามีหลายป้ายนะคะลูกค้าแต่ทุกป้ายมีลูกค้าประจำนะคะ สไตล์ใครสไตล์มันเนาะอ่ะตัวนี้ป้ายห้อยนะคะ รวมทุกเนื้อผ้าเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่งานลูกไม้นะคะ โอ้
ได้ยินเสียงฟ้าร้องค่ะ
คำรามมาแล้วจ้ามาใกล้แล้วอยู่บนหัวแล้วพี่เอ้ย
ใส่เป็น
รีวิวสักก่อนนะเธออย่าเพิ่งตกเลย
วิ่งออกไปอยู่ข้างนอก
<laughs>
พี่เจนไปดิ เราผิดคำสาบานสัญญาอะไรไว้ใช่ไหม
จำไม่ได้
<laughs> สัญญาอะไรกับใคร
ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ
ตัวเนี้ย ต้องหลายร้อยบาทแน่เลยนะเธอดูดิ
อุ้ย ลูกไม้สวยลูกค้าดู
ดูดิ อันนี้ก็สวย
วางเลยเธอจะได้เอาไว้ให้ลูกค้าแคป
ดูดิ
นี่ลูกไม้แน่นๆนะคะสองตัวนี้สวยเลิศ
อันนี้เป็นแบบ ยังอยู่อะไรยังอยู่ยังไม่ได้ใส่เลยเป็นฉลุค่ะ
เนี่ยลูกค้าดูสิ ปาดไหล่น่ารักนะคะเป็นครอบตัวนี้ หัวผ้าคัดแยกทำราคาได้เลยนะคะ หนึ่งกระสอบขายแค่1,800รุ่นนี้ลูกค้าราคาโปร 1,800ไม่แพงนะคะสำหรับงานเสื้อสาวอวบแบบนี้ เฉลี่ยประมาณ200ตัวเลยนะคะ ใครชอบลูกนี้จัดเลย นี่ ใครชอบสไตล์แบบป้ายซิมบ้าของเรา
อันนี้เซ็กซี่มากเลยอะข้างหลัง
ใครอยากได้ราคาโปรก็เอาเลยดูสิ ลูกไม้สวยจังเลยอ่ะ
เราก็ว่าทำไมมันเงียบพี่เจนมันไม่มีเสียงเพลง
เอาเสียงเพลงไปไหนอ่ะ
เราก็ว่าทำไมมัน ทำไมต้องดึงแรงขนาดนั้น โกรธอะไรน้องปะเนี่ย
วัดน่ารัก
ไม่ใช่ของพี่ รถผ่าน
ใครอ่ะ
พี่เจนได้ยินเสียงตึ้งๆเหรอ
เสียงอะไร
เสียงพูดคุยกันน่ะเหรอ
นี่เด็ก
โอ้ยลูกค้าจ๋า ฝนมาแล้วจ้า ฟ้าร้องดังมากเลยอ่ะ เนี่ยแหละพี่เวลาที่ฟ้าร้องสังเกตทำไมไม่ค่อยมารีวิวเพราะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ กลัวพี่เอ้ย มันจะเปี้ยงจะป้างอยู่ โอ้โห ไอ้แค่มันส่งฟรีป่าวะราคาเนี้ยไม่ได้ฟรีเนาะ
ไม่ฟรีเลย อันนี้เหมือน H&M เป็นลินินเลยอะ
มีผ้าลินินผ้าคอตตอนชีฟองมีหมดเลยแพทเราฝากเลยดิ
นี่ค่ะลินิน100ลูกค้าตัวนี้นะ
มีทุกเนื้อผ้าเอาไปคัดเอาไปแยกเอานะคะลินินตัวนี้สีสวย
สีดีด้วย
ต้นทุนถูกนะคะรุ่นนี้ต้นทุนไม่ถึง10 บาทลูกค้า ใครอยากได้แบบ ต้นทุนถูกเอารุ่นนี้เลย ต้นทุนมัน 6-7 บาทเองนะคะ ใครอยากได้ไปขายแบบ ที่ลงขายตัวละ20 บาทเอง เอาไปกองอะไรอย่างเงี้ยได้เลยพี่ แต่บางคนเอาไปซักรีดเอาไปทำความสะอาดสวยๆก็อัพราคาได้นะคะ ใครไม่อยากลงทุนเยอะ เอารุ่นนี้ไปเลย รวมทุกแนวนะคะ โอ้
นี่อันนี้น่ารักมากเลยมันเป็นมุกกระดุมมุก
โหตัวนี้สีเธอดู เขียวมรกต
มันก็แขนให้เราน่ะ
นี่หรอ ตัวนี้น่ารักค่ะ เอาไปคลีนเอาไปทำความสะอาดกันนะพี่ๆจะได้ขายแบบ ได้ราคาดีๆนะคะ ตัวนี้งาน CK ค่ะ CK สวยๆเลย เราไม่ได้ขึ้นปลาแคปก่อน ไทยรัฐได้ทุกตัวเลยจ้าลูกนี้ สวยนะงานตรงงานปักงานลูกไม้ออกทุกงานเลย เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็น่ารักนี่
ฉลุ
ตัวไหนสวยๆคัดทำกำไรกันเลยพี่จ๋า อุ้ยมรกตเหรอ
เพชรชมพู
มุกมรกต
เพชรชมพู
เฮ้ยอันนี้สวยอะ
โอ้ดูแบบ
เพชรชมพู
ดูหรูมาก หรูหรามากเลยค่ะ
ดูดิตัวนี้สวยอะ เขียวเพชรชมพูอย่างเงี้ยหรอ
มรกต ไปไวหน่อยนะคะพี่ฝนมันจะตกแล้ว เผื่อได้อีกสักงานหนึ่ง
สนใจก็
ใช่สนใจทักได้เลยรับกระสอบรีวิวรับได้นะคะ
ทักได้เลยนะจ๊ะ รีวิวแข่งกับฝนจ้ะ
ใช่พี่เออเดี๋ยวมันตกลงมาแล้วรีวิวไม่ได้แล้วเนี่ย เสียงมันดัง
เสียงฝนมันจะทำให้เสียงดัง
เสียงมันดัง ไซส์สาวอวบนะคะขอคนขายสาวอวบนะคะ
XL L XL ขึ้นเนาะ
ใช่ สาวอกใหญ่นะคะ งานปักปะ น่ารักเนาะ
เฮ้ยอันนี้ลินินอีกแล้วอ่ะแน่เลยอ่ะ จริงกระสอบนี้ลินิน เป็นเหมือนเบสใช่อันนี้คือลินินร้อยอีกแล้วลูกค้า
ลินินใช่ปะ
ลินินปะ
ซาร่า
ซาร่า แล้วคือสีแบบมินิมอลมากเลยอะ
ลินินก็ได้กำไรดีกว่าตัวอื่นนะคะ ซาร่านี่ก็ ขายได้ราคานะคะลูกค้าเอาไปคัดเอา
ระหว่างนี้ก็จะออกกำลังกายไปด้วย ใส่ก้น
สำลัก
พี่เจน
ออกกำลังกายเหรอล
ออกกำลังกาย
ี โอ้ย เดี๋ยวฉันเอาไปพบคุณหมอละ
ขอบคุณหมออ๋อ
อากาศเปลี่ยนทีไรฉันไปแบบ
ต้องเจอหมอ
ก็ตอนนั้นฉันก็ไปรับยาภูมิแพ้มากินแล้วฉันกลับไปกินยาใหม่อีกรอบนึงละ ใครชอบรับได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า มาใหม่ๆเลยล็อตใหม่เลยนะคะ มืดไหมแฟต
มันไม่มืดแต่เธอ หืม ชมพูกับเขียวนี่ไม่ช่างเข้ากันจังอะ
สีสดอยู่นะ ป้ายนี้ก็ขายดีมากนะคะลูกค้า
น่าจะทิ่ม
ขายไปหลายพันลูกมากเลยอะ
มุก
มันมาแล้วฝนมาแล้ว
เสื้อตัวนี้แบบป้ายห้อยแบบอลังมาก
โห
ดูดิ
ชีอินตัวนี้ชีอิน ลูกค้าไปจัดทรงเอานะตัวนี้มันก็ยับหน่อยเพราะว่าออกจากกระสอบนะคะ
แต่งานสะอาดนะเนี่ย
ถ้าอยากให้สวยเลยต้องรีดนะคะพี่
ซักรีดคลีนนิดนึง
ซักรีดใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆขายตัวละ50 บาทยังไม่ขาดทุนนะ ดูดิ ต้นทุนไม่ถึง10 บาทพี่จ๋า รุ่นนี้ ใครชอบงานต้นทุนถูกเอาเลย โอ้ย เยอะนะเนี่ย200ตัวได้เลย
ส่งฟรีไปเลยเธอ
ส่งฟรีไหม
ส่งฟรีเลยเหรอ
เออรออะไรอ่ะ
ปกติไม่ได้ส่งฟรี
1,800ส่งฟรีจ้ารีวิวยังว่างนะจ๊ะ
จ้า ลูกสาวเธออิงอิงโทรมาบอกว่าเขายังไม่เข้ามาทำเน็ตเลย
ฉันก็ไม่รู้จะโทรไปตามที่ไหน
เออ
โทรที่ศูนย์ไง
ไม่เขาไม่ได้ให้เบอร์ไว้
โทรไปที่ศูนย์เดี๋ยวเขาก็ติดต่อช่าง
สนแบบ
น่าจะมีคิวอ่ะเนาะแต่ฉันว่าถ้าเขาจะมาทำเขามานานแล้ว
ไม่แต่เขาไม่ล็อกคิวให้หรอ
ก็เขานัดเราวันนี้วันอังคารไม่ใช่วันอังคารวันที่สอง
เออ
วันที่สองจะเข้ามา
มีเสื้อคลุมอันนี้สวยมากเลยอะ
อย่าให้ต้องไปตามนะ
ฉันจะต้องลงของแล้วเนี่ยที่พอหรือเปล่าวะ
เอาที่ไหน มาพอ นี่ก็ซ้อนกันซ้อนกันหลายอย่างแล้วนะ ของต้องหาที่แบบ
88 ไร่มีใครขายไหม
เอาตารางวาละ 80,000 ไง ตารางวาละ 80,000
ตอนนี้ตารางวาละ 80,000
ขึ้นแบบ
2
โหรู้งี้ซื้อไว้สัก10 ไร่ดีกว่าตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะ
ไร่
ตอนนั้นนะสมัย100 ปีที่แล้ว
เฮ้ยพูดไปนั่น
ก็พี่ตำรวจบอกว่าอะไรนะ โอ้ยจะได้ขายของไหมล่ะ
ไอ ลินิน 100% โปโล อุ้ยลินินหลายตัวนะ
สวยนะเออกระสอบเมลินี่หลายตัว
แล้วก็ข่าวลือสะพัดอีก
ตอนแรก
อะไรนะ
ข่าวลือสะพัดอีก
ลือว่าอะไรวะ
100 ปีไง100 ปี100 ปีที่แล้ว
ส่งฟรีไปเลยคุณเท่ เอาเซ ให้มันรู้ไป1,800รีวิวส่งฟรีจะไม่มีคน F นะคะ เพราะว่าวันนี้ขายดีมาก ก็ส่งฟรีให้ไปเลยนะคะเป็นการตอบแทนที่ว่าเราขายดีขนาดนี้นะคะโอ้โหแชทเพิ่งจะตอบเมื่อกี้ ลูกค้าแคปหน้าจอเลยนะคะเสื้อสาวอวบนะคะป้ายซิมบ้าเกรดบีนะจ๊ะใครรับรีวิวได้ทุกตัวส่งฟรีให้ด้วยราคานี้สุดคุ้มจ้า